สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมในเกม FIFA Online สาม วันนี้เราจะมาเปิดแพ็ค ปีสิบสี่ แพ็คแปดร้อยนะครับ ที่ผมพูดเบานี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมผมพูดเบา เพราะแม่ผมดูทีวีอยู่เขาดูละครอยู่เดี๋ยวพูดเสียงดังผมจะโดนเบิร์ดกระโหลก เราไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง นี่ มี top สิบ ปีสิบสี่ทีหนึ่งใบนะครับ มี top สามสิบ สามใบ top ห้าสิบ สามใบ top เก้าสิบ สามใบ บอลโลกศูนย์หก top สามสิบ หนึ่งใบ ยู สิบ สาม top สามสิบ หนึ่งใบ อี แปด top สามสิบ หนึ่งใบ แล้วก็มี Best Player รวมปีนะครับ อีกหนึ่งใบ มีการ์ดเวล แล้วก็มีการ์ดห้าล้าน โอเค แล้วก็มีการ์ดพวกนี้ โอเค ไม่สนใจ ไปเปิดการ์ดกันดีกว่า มา มาเปิดการ์ด เอากับ โอ้เชี่ย จิชาริโต้ โอเค อืม นี่แล้วกัน โอเค ตอนเล่นนะ ได้ตอนเล่นมาจบเลยนะ ตอนเล่นจบเลย ตอนเล่นโบซิงวา โรสกี้ พอ จะเจ๋งเนี่ย one two three โอ้ย อินเวสตา โอ้โห อินเวสตา โอ้ย โอ้ย จะถึงไหมเนี่ย โอ้ย แต่ก็ได้อยู่นะ หกล้าน โอเค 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 มา ท็อปสามสิบ ขอ ขอ ขอวีเอล่า ปาติกวีเอล่านะครับ เคสโปก็ได้ บอกให้เคสโปเป็นจิ้นหน้าโหดมาก โอเค แสงสีทองมาเถอะ แสงสีทอง แสงสีทอง โอ้ย โฮเซ่ งามไส้อะ โฮเซ่ โอ้ย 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 อะไรเนี่ย โอ้ยเรื่องนี้ เชี่ยลงกันนี้ไม่ถึง ถึง สิบห้า เอ็ม เลย โอ้โห ช่างมันไม่สนใจ นี่ก่อนนะ โอเค โอ้โห ราคา เฮ้ย โอ้โห โดราคาลงมากครับ สามจุดเก้า เอ็ม เหรอ เปิดทีละใบครับ เปิดทีละใบ โอ้ย กิสมัน โอ้โห โอ้ย ฟุตฟาด ไอ้เหี้ยฟุตฟาด โอ้ โอ้ย หัวร้อนเลย หัวร้อนเลย โอ้ย เนี่ย โอ้ เวลาบี้ เชี่ยมาได้ไงวะเนี่ย โอ้โห อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห นั่น โอ้โห งานงอกอ่ะ โอ้โห โอ้ เดี๋ยววันเนี้ย ทำห้าสิบนะครับ ห้าสิบ โอ้ย โอ้โห ไม่หยุดละโอ้ย โอ้โห อือหือ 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 โอ้โห โอ้โห ไม่ถึง ทำไงดีวะเนี่ย โอ้ย ร้อน โอ้โห รับสามสิบ โอ้ย ขอส่วนเล็กมาสักสองตัวก็พอใจแล้วเนี่ย เออ เอาความหน้าไปก่อน เดี๋ยวเพิ่ง เออ อ๋อ นี่คีมาสองตัวเลยโว้ย โอ้ย เอาไปซ่อนก่อน เอาไปซ่อนก่อน สวยเลยปะ อุ้ย เนมายังมาอยู่ เนมายังมาอยู่ โอ้ย เนมายังมาช่วยลูก มาช่วยพ่ออยู่นะลูก เนมา เนมา มาอีกสักตัวก็ได้อะ โอ้ โอ้ โอ้ย มาทีดี้ โอ้โห โอ้มาทีดี้ โอ้โห มาทีดี้ โอ้โห จะจะเจ๊งไหมเนี่ย ดูท้ายละ ขอจัดล้านขอจัดล้าน ขอจัดหน่อยขอจัดหน่อย เอา เอ้ยไม่เอาไม่เอาจัดดีๆจัดดีไปเวิร์ก เออเอาสเลสายข้างใน โป๊ะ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  โอเค โอเค นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง กูนับสามอ่ะนะ อ้าว อ้าว อ้าว
Far over the misty mountains cold
อ้าว
to
อ้าว อ้าว อ้าวไอ้เลวาย โอ้ยมานับก่อน รวมรวมเจ๊งนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอนับก่อน โอ้โหได้ทั้งหมด ห้าสิบห้า เอ็ม บวกกับเงิน โอ้โหได้ หกสิบ เอ็ม เจ๊ง เอาละครับสรุปว่า แพ็คนี้เป็นแพ็คที่ผมว่ามันก็น่าเติมอยู่นะแต่ว่าอยู่ที่ดวงด้วยดวงผมมันกากไง เอาละครับก็จบไปแล้วเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็กด ติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าวันนี้สวัสดีครับ